เรียบร้อย เรียบร้อยครับ Nissan Presea ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำปางครับนี่แหละครับซื้อรถบ้านมันก็ต้องมีความเสี่ยงบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเจอบ่อย อ่ะแต่ซื้อรถกับผมนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขปัญหาให้นะครับเรื่องนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเช็คก่อนว่าเกิดจากปัญหาอะไรขับมาแล้วดับ ตอนแรกเครื่องมัน สวิงก่อนนะครับน่าจะเกี่ยวกับระบบน้ำมัน ไม่ปั๊มติ๊กเสียก็ หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งอ่ะสุดท้ายก็ต้องขึ้นสไลด์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลำปางนะครับอยู่หน้าเซเว่น เดี๋ยวติดตามคันนี้ด้วยคันนี้สวยมากนะครับ body ทั้งเครื่องเครื่องดีด้วยนะเดี๋ยวน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับปั๊มติ๊กน่าจะเสียอะไรประมาณนี้ 5 โมงเย็นละ เหตุผลที่ซื้อรถบ้านเป็นอย่างนี้แหละครับเจอบ่อย สุดท้ายก็ต้องสไลด์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างนกมาสไลด์แล้วกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ คันนี้ Nissan Presea body สวยโคตรสวยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวฝากรถไว้ที่หน้าเซเว่นเดี๋ยวกุญแจฝากเขาไว้แล้วก็ให้สไลด์มาเอาแล้วก็ซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวครับ อ่วมละท่วม ผมบอกเลย ทำแอร์ใหม่ตอนแรกคิดว่าหน้าคลัตช์เสีย พอเปลี่ยนหน้าคลัตช์ไปปุ๊บ คอมพังเอาให้มันจบคันนี้เป็นไงพี่ตั้ม
เปลี่ยนคอม ไล่ระบบ เปลี่ยนไดเออร์ เปลี่ยนวาล์วล้างตู้
มันได้สไลด์มาเพราะว่าผมก็มาเช็คเรื่องระบบความร้อนจริงๆมันไม่มีความร้อนอะไรเลยตัดระบบคือรถไม่ให้มันขับเพราะว่าเซ็นเซอร์มันเสียแล้วก็ผมเอามาไล่ระบบเซ็นเซอร์ใหม่ไล่ระบบแอร์ใหม่ก็ถือว่าจบแล้วนะครับเปลี่ยนคอมแอร์เชียงกงให้ลูกหนึ่งนะครับเพราะว่ารถหลักหมื่นผมขาย 50,000 กว่าบาทผมจะไปเปลี่ยนคอมหมื่นกว่าบาทอะมันก็จบเนี่ย body สวยนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แล้วระบบเครื่องยนต์นะครับขับเล่นสบายๆแล้วก็สมบูรณ์แล้วเพราะว่าในเรื่องของระบบน้ำมันเมื่อก่อนพอเซ็นเซอร์เพี้ยนปุ๊บกินน้ำมันมากตอนนี้คือประหยัดปกติอัตราเร่งปกติทุกอย่างปกติแล้วนะครับรถพร้อมใช้แล้วนะครับสำหรับคันนี้เปลี่ยนคอมแอร์เช็คน้ำยาใหม่เติมน้ำมันคอมใหม่อย่างดีเย็นฉ่ำแน่นอนโอเคเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับสำหรับคันนี้ ฝากติดตามด้วย Nissan Presea ครับ วันนี้ผมมี Nissan Presea ครับรถสปอร์ตที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวสปอร์ต 4 ประตูครับ คันนี้เป็นเครื่อง SR 20 แล้วนะครับ รถบอดี้สวยมากครับ คันนี้ขายราคาหลักหมื่นเท่านั้น แล้วผมก็ได้ service ไปหลาย ๆ อย่างในเรื่องของระบบแอร์ ในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยเขายกมาใหม่คือ short block ของเดิมเป็น SR 18 แต่คันนี้เป็น SR 20 เพราะว่าได้เปลี่ยนเครื่องเชียงกงญี่ปุ่นมาก็ค่อนข้างที่จะจบและสดมาก เพราะรถญี่ปุ่นวิ่งไม่ถึงแสนกันอยู่แล้วก็ตัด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 ทิ้งก็ขายมาเป็นอะไหล่ให้บ้านเรา ถือว่าเป็นเครื่อง short block ที่เหนียวและทนไร้ความจุกจิกอยู่แล้วสำหรับตัวนิสสันมันเป็นแบรนด์รถญี่ปุ่นที่ทนแล้วก็น่าใช้อีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งในรถ 90 ครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูสวยแท้แน่นอนทั้งภายในภายนอกห้องเครื่อง ในส่วนของวัสดุต่างๆ ค่อนข้างที่จะสวยมากครับคันนี้เป็น Air Auto และเป็นเกียร์ออโต้รหัสเครื่องยนต์ก็ SR 20 ก็คิดดูเอาเองนะครับ เครื่องก็แพงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่อง SR เนี่ยมันอยู่ใน weight ของรถสปอร์ตทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเครื่อง SR เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถกันเลยครับ เรามาดูในรุ่นของรถสปอร์ต 4 ประตูในยุค 90 กันบ้างครับ คันนี้เป็น Nissan Presea ครับ รถนำเข้านะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น SR 20 เรียบร้อยแล้วแค่เครื่องยนต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้ว คันนี้คืนกำไรให้ลูกค้าครับ รถเหนือครับ แน่นอนสวยแท้แน่นอนครับ คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ จุดเด่นคือภายใน แล้วก็เสน่ห์ของรถรุ่นนี้คือกระจก frameless ไม่มีขอบทั้ง 4 บานครับนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถสวยหายากแท้แน่นอน ที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องยนต์สดมาก แน่นอนครับ วางมาใหม่จบแน่นอนแค่เครื่องก็คุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้น ขัดไฟหน้าใหม่เรียบร้อยเปลี่ยนคอมแอร์ให้ใหม่ด้วยนะครับ เจ็บตัวมากคืนกำไรให้ลูกค้าครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับ คันนี้แน่นอนครับ เป็นรถสปอร์ต 4 ประตูครับที่นำเข้ามานะครับ คันนี้รหัสเครื่องยนต์คือ SR 20 แล้ว รถสวยมากครับ รถไม่มีอุบัติเหตุครับ บอดี้สวยแห้งแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถจากเมืองเหนือครับ แน่นอนครับผมคัดสภาพบอดี้อยู่แล้วคันนี้คืนกำไรให้ลูกค้าครับ เมื่อกี้ก็โดนคอมแอร์เชียงกงไป 1 ลูก ก็ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีรับใช้บริการครับ แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนตอนวางเครื่องครับลูกค้าเครื่องยนต์ใหม่แน่นอนสดแน่นอนรถไม่เคยติดแก๊สครับ แล้วก็ไปใช้งานเนี่ยรถสปอร์ตนะอย่าง Nissan Presea นะครับก็จะมีกลุ่มคลับที่เขาเล่นนะครับ ผมก็ได้ทำสปาให้ใหม่นะครับในส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องสปาห้องเครื่องนะครับ ก็ทำในส่วนหนึ่งทำเยอะก็ไม่ได้ครับ เพราะว่านิสสันก็คือนิสสันนะครับ ระบบไฟฟ้ามันก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับในตัวนิสสันหรือว่าทุกรุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะผมก็ เลือกรุ่นที่จะทำความสะอาดนะ แต่ในรุ่นของนิสสันนะครับผมบอกเลย รถมันก็ไม่ได้ค่อยมีปัญหาอะไรเลย รถใช้งานดีนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ผมเอาไปวางในบอดี้ของดัตสัน 720 เมื่อก่อนผมใช้ติดแก๊สขับไปเรียนจนจบนะครับในเครื่องรุ่นนี้เลย ดูคันหน้าในคันนี้นะครับคันหน้าสวยแท้แน่นอนติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ มาดูใกล้ๆครับคันหน้านะครับสวยครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับจากญี่ปุ่นแท้นำเข้าครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแท้จากนิสสันเลยนะครับในคันนี้ นี่ครับไฟหน้าของแท้จากนิสสันนะครับทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลยขัดให้ใหม่ครับลูกค้ารถสวยมากรถไม่มีชนหนักแน่นอนครับคันนี้ body ไม่มีผุแน่นอนสำหรับในส่วนของที่ลูกค้าอยากได้รถ feel รถสปอร์ตแต่อยากได้ในส่วนที่ใช้งานด้วยนะครับเบาะค่อนข้างที่จะนั่งสบายแล้วเหมือนนั่งอยู่ในหลุมนะครับสำหรับคนนั่งตอนหลัง รถเนี่ยเป็นกระจก frameless ที่ดูสปอร์ตยอมรับเลยในเรื่องความเท่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้อีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กใหม่จากของตรงรุ่นนิสสันนะครับของรถป้ายแดงมาใส่เขาเปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมเลยอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับอย่างที่ story ที่ผมเอามาคือผมเอามาจากเหนือนะครับรถสไลด์มาจากลำปาง นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับจบแล้วแน่นอนนะครับผมได้เช็คระบบเรื่องเซ็นเซอร์ความร้อนอะไรต่างๆไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับเพราะว่ารถคันนี้วางเครื่องยนต์มาใหม่นะครับแน่นอนเครื่องยนต์เชียงกงค่อนข้างจะสดอยู่แล้วด้านขวาของตัวรถครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับลูกค้าซิลิโคนเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยปั๊มเดิมตัว R ยังอยู่ครบครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับเพจยังอยู่ครบติ๊กเกอร์มอกต่างๆยังอยู่ครบครับเบ้าหัวโช้คด้านซ้ายของตัวรถเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับรอยปั๊มเดิมจากโรงงานครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับอันนี้ผมการันตีให้ได้นะครับว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนกองเดิมครับรถวางเครื่องใหม่ช็อตบล็อกเดิมนะครับอันนี้บล็อกเดิมสายไฟมีการตัดต่ออยู่แล้วครับรถบล็อกเดิมเพราะว่ารถเปลี่ยน CC เนี่ยมันต้องเดินกล่องระบบกล่องใหม่เพราะว่ากล่องจ่ายน้ำมันไม่เหมือนกันครับแต่ว่ายกมาทั้งยวงตรงบล็อกเดิมแน่นอนไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้น รถพวงมาลัย power ครับใช้งานได้ดีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ดีครับอันนี้ผมการันตีให้ได้เลยรถมีตำหนิตรงนี้นิดนึงครับด้านกันชนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกจุดครับไม่ต้องห่วงครับโอเคเดี๋ยวผมพารอบดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูภายในเราไปดูด้านหลังกันก่อนครับมาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับคันนี้เป็น Nissan Presea นะครับคันนี้เป็นไฟขาวนะค่อนข้างที่จะสวยมากครับและดูสปอร์ตมากไฟก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นไฟขาวค่อนข้างที่จะสวยมากสี 100% แน่นอนครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเงินแล้วก็มันจะผสมทองทองนิดๆนะครับทำท่อคู่มาแล้วกันชนเป็นท่อคู่ตรงรุ่นครับสวยนะ สวยมากครับแล้วก็ฝาท้ายสวยนะครับโลโก้ยังอยู่ครบหมดนะครับสำหรับตัวนิสสันคันนี้ Presea คันนี้สวยนะครับ body สวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนี่ครับรถมันมีเสน่ห์ครับ นะครับ curve เดิมทั้งหมดเลยลูกค้านะครับ curve เดิมทั้งหมดเลยครับรถมีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับคันนี้ยางใหม่แน่นอนรถสวยตรงปกแน่นอนครับเพราะว่าสีค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับสีเคลียร์มาแล้วครับรถ 90 มันต้องมีการเคลียร์สีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดูซอกแล้วก็ตะเข็บต่างๆนะครับรอบตัวรถก่อน ใครที่ตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับตรงรุ่นตรงปกแน่นอน รถสภาพนี้มีมาไม่บ่อยนะ อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับทำท่อคู่มาแล้วนะครับ ท่อเนี่ยน่าจะไม่ออกแท้นะครับ ออกแท้ข้างขวานะครับ อันนี้ผมแจ้งตรงแต่เป็นดีไซน์ที่สวยมาก แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ1ตัว โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังครับสำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังครับ คันนี้แน่นอนครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน แต่ว่ารถมีการเคลียร์สีบ้างเป็นเรื่องปกติของการใช้งานของตัวรถครับ รถค่อนข้างที่จะสวยเลย อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับ รถสวยเลยครับ เพราะว่ารอยต่อเดิมเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับ บอดี้ไม่มีผุครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดครับ ลามมาข้างหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นพับเดิมแล้วครับ รอยต่อเดิมจากโรงงาน แต่ว่ามีการโป๊เคลียร์สีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้รอยต่อเดิมนะครับ ตรงนี้เส้นสายเดิมยังอยู่นะครับ ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างนะครับ รถมีการถอยชนนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าบอดี้สวยนะ รอยต่ออะไรก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ รถมีเสน่ห์มาก อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับ แต่ในเรื่องของยางอะไหล่ไม่มีนะครับ ยางอะไหล่ไม่มี แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวสามารถทำพรมให้ได้นะครับ ตรงนี้สามารถทำพรมใหม่ได้นะครับ ก็คือปิดด้านหลัง ตรงนี้ไม่มีมานะครับ ลูกค้าไม่มีมานะ ยางอะไหล่ไม่มีครับ ยางอะไหล่ไม่มี แต่โดยรวมเนี่ยตัวรถเนี่ยสวยนะครับ เพราะว่ากาบอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบครับ พรมด้านรอบข้างเนี่ยยังอยู่ครบก็ถือว่าโอเค นะครับ พรมรอบข้างอยู่ครบถือว่าโอเค แต่ว่าในเรื่องของที่ปิดข้างหลังหาไม่ยากทำไม่ยากครับ สามารถตัดไม้อัดใส่แล้วหุ้มหนังแบบเดิมได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ได้ครับ อันนี้ทำให้ได้นะครับ แล้วก็ฝาหลังปิดนุ่มนวลครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักเลยนะครับ ไม่มีชนหนักเลย รถก็เลยปิดง่าย ถ้ารถชนหนักเนี่ยฝากระโปรงถ้าทำมาไม่ดีนะ มันก็จะดูปิดยากนิดนึง มันจะกระเด้งกระดอนนะครับ เวลาเราปิดเสียงมันจะไม่นุ่มแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวถังในส่วนของประตูกันครับ ในเรื่องของแผงประตูแล้วก็ภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถจบแน่นอนครับ รถการันตีเลยว่ารถจบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสภาพเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะติดตั้งกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะติดนะครับ ก็จะติดนะครับ กล้องมองหลังนะ อันนู้นเป็นนาฬิกานะครับ ตรงรุ่นของนิสสันที่เขาใส่มาให้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแผงวางแก้วที่วางแก้วอะไรครบหมดนะครับ ก็ยังใช้งานได้ครบหมด รถสวยครับ รถมีเสน่ห์มากนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ประตูนะครับไม่เคยถอดนะครับ ประตูไม่เคยถอดเลยนะครับ บานพับเดิมจากโรงงานนะครับ ประตูไม่เคยถอด นี่ครับ บานพับเดิมรอยปั๊มเดิมจากโรงงานปั๊มนิสสันนะครับ แล้วก็จะมีรอยพับเดิมจากโรงงานตรงเนี้ยของเดิมนะครับ ภายในสวยนะครับ แล้วก็แผง อย่างแผงกับบันไดนะครับ สวยมากนะครับ แผงประตูไม่มีแตกแน่นอนนะครับ แผงประตูไม่มีแตกแน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูละเอียดข้างในอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างหลักของแผงประตูนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สวยนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นกระจก frameless ทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนประตูเนี่ยเป็นกระจก frameless ทั้ง 4 บาน คือไม่มีขอบ นะครับ สวยนะครับ แล้วก็แผงประตูสวยเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็เบาะข้างหลังของคนนั่งตอนหลังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบและสวยมากนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง นะครับ รถ 90 เป็นรถ 90 ที่สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็เท่มาก เบาะสวยเลยนะครับ เป็นเบาะเดิม เป็นเบาะเดิมติดรถนะครับ ลายประตูอะไรก็ตรงเบาะเลยนะครับ มาดูในส่วนของประตูนะครับ นี่ประตูปิดนุ่มทุกบานแน่นอนนะครับ แน่นอนปิดนุ่มทุกบานกึบกับกึบกับนะครับ คันนี้ Nissan Presea รถน่าใช้มาก ผมเอามาขายเพราะด้วยความชอบของผมนะครับ นี่ ผมเอามาขายด้วยความชอบของผม รู้สึกว่ารถมันดูมีเสน่ห์แล้วดูสปอร์ตนะครับ จ่ายแค่หลักหมื่นเหมือนได้ขับรถสปอร์ตแน่นอนครับ มาดูด้านขวาครับ ด้านขวาก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แผงประตูสวิตช์กระจกสวยเลยนะครับ แล้วก็กระจกเปิดเข้าเปิดออกง่ายทั้ง 4 บาน ปิดนุ่มทั้ง 4 บานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปิดนุ่มแล้วปิดง่ายนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ แล้วส่วนของสติกเกอร์นะครับ โครงสร้างหลักของตัวรถเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลย ไม่เคยทำสีนะครับ ในส่วนของข้างใน สติกเกอร์บอกลมยางยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็เป็นของเดิมด้วยนะครับ เป็นสีแท้ด้วยบานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับ ลูกค้า ให้ดูกันแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับเบาะนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ตรงนี้ปรับเบาะปรับทิศทางได้นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 59,000 บาทครับ เอาไปเลยนะครับ ซื้อเข้ามาก็ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เอาไปต่อก็ยังได้เลย เอาไปใช้งานก็ยังคุ้มนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอน แล้วยางใหม่ด้วย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู แผงประตูสวยนะครับ ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายเลย ผมไม่ต้องเชียร์ขายอะไรมากมาย เพราะมันขายด้วยตัวมันเองนะครับ คันนี้สวยกว่าคันเก่าที่ผมมาขายเยอะ สวยกว่าเยอะครับลูกค้าอันนี้ผมแจ้งก่อนนะ แจ้งตรงๆเลยนะครับ แล้วเป็นรถที่น่าใช้ครับ ช่วงล่างดีมาก เกียร์ดีมากนะครับ นี่ครับ ประตูปิดนุ่มทุกบาน นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กก็เป็นของ Nissan Note รุ่นใหม่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ลายนี้เป็นล้อใหม่รถป้ายแดง แล้วก็ได้ยางใหม่มานะครับ ได้ยางใหม่ด้วยเบอร์ยาง 195 60 R15 ขอบ 15 ครับ หายางง่ายด้วยนะครับสำหรับล้อแม็กของคันนี้ รถมีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์มันอยู่ที่เส้นสายตัวรถ แล้วก็ตัวทรงรองเท้านี่แหละครับ เกิบ มันอยู่ที่เกิบนะครับ หล่อไม่หล่ออยู่ที่เกิบอยู่ที่รองเท้านะครับ เสน่ห์ของตัวรถนะครับ รถสวยมากคันนี้ ฟิล์มหน้าก็ ติดบางๆนะครับ ฟิล์มหน้าติดบางๆสำหรับในเรื่องแอร์นะครับ คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ สามารถปรับได้เป็นแอร์ดิจิตอลเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือผมใช้ระบบของออโต้อยู่นะครับ นี่ฮะพอผมเปิดความเย็นที่ 18 องศานะครับ พัดลมก็จะเร่ง speed ทำงานนะครับ อันนี้คือในเรื่องของปกติของแอร์เลยนะครับ อันนี้คือปกติเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับเป็นโหมด AC นะครับขึ้น อันนี้ปรับ speed พัดลมนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอันนี้ถาดก็ยังถือว่าสมบูรณ์และสวยงามนะครับ อันนี้ช่องสะอาดมากนะครับ ลูกค้าเก่าที่ถือว่าดูแลดีมาก คันโยกเกียร์นะครับ ก็ยังสมบูรณ์และสวยงามนะครับ ตรงนี้ยังสมบูรณ์นะครับ รีวิวยังไงก็ให้มันขายด้วยตัวมันเองแล้วกันนะครับ คันนี้สวยนะ ภายในสวยครับไร้ที่ติ อันนี้ผมบอกตรงในราคารถหลักหมื่นนะครับ ภายในสวยมาก แอร์เย็นแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ในเรื่องของซอกประตูนะครับ ของเดิมหมดเลย รอยต่อเดิมทั้งหมดนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ นี่ภายในสวยแล้วแอร์เย็นนะครับ จะมีกล้องโชว์ด้านหลังได้เลยนะครับ สามารถมองด้านหลังได้เลย แล้วก็เรื่องระบบไฟฟ้านะครับ ด้านขวาของตัวรถครับ นี่ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับฝ้าเพดานสวยนะครับคันนี้ นี่ครับ หลังซ้ายใช้งานได้ครบหมด มันจะลงได้แค่นี้นะครับ ลูกค้าอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ใช้งานได้ครบหมดเลย มันลงได้แค่นี้นะครับ ลูกค้า เพราะว่ามันติดในเรื่องของซุ้มล้อนะครับ มันต้องลงแบบนี้นะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ไม่อืดด้วย อ่ะระบบพวงมาลัย power ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองขับดีกว่า รถสมบูรณ์เนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันนะครับ ลูกค้าไม่กินน้ำมันเวอร์จนเกินไปนะครับ มาตรฐานเลย นิ่มมาก feel นิ่มมากนะครับ ลูกค้า นี่ครับพวงมาลัยตอบสนองได้ดีมากนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับในเรื่องของไมค์เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของไมค์แล้วกันนึงนะนี่ครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากครับลูกค้า เกียร์เปลี่ยนนุ่มมาก อันนี้เกียร์2นะครับ นี่ครับ เกียร์3ครับ เปลี่ยนปกตินะครับ นี่ผมไม่ได้กดนะ เดี๋ยวลองเกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับ เกียร์4เกียร์5เปลี่ยนปกติ มันมีเกียร์4ครึ่งนะครับ ก็ตีเป็นแบบเสมือนอัตราทดของเกียร์5เลยนะครับ นี่ฮะ โอเค kick down ใช้งานได้ดี นี่ครับ kick down ใช้งานได้ดีครับลูกค้า เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากนะครับ เป็นรถที่วิ่งดีแล้วแรงมากนะครับ ลูกค้า ขับมือเดียวด้วยนะครับ ยางค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจ ช่วงล่างก็นุ่มนวลครับ สไตล์คัมรี่เลยนะครับ สไตล์รถใหญ่ สไตล์รถใหญ่นะครับ ลูกค้า ขับเป็นร้อยก็ขับมือเดียวอะนะครับ ขับเป็นร้อยก็ขับมือเดียว นี่ฮะ ความร้อนปกติครับ ความร้อนครึ่งๆนะครับ ปกติ นี่ฮะ คือมันแรงมากในเวทของรถใหญ่เลยนะครับ โอเค เกียร์ค่อนข้างที่จะดีแล้วนุ่มนวลนะครับพวงมาลัย power เบาหน่วงได้ดี เรามาลองขับกันก่อน kick down กดหูแรงมากปูดมากนะครับ กดใหม่ แรงมาก ชอบมากเลย SR 20โอ้โหแรงมาก เอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่องนะครับอ่ะโอเค ค่อนข้างที่จะแรงเลย เพราะว่าชอบมากเลยสำหรับเครื่อง SR 20นะครับ โอเค คันนี้ผ่านแน่นอนทั้งเรื่องระบบเกียร์ เรื่องระบบเครื่อง ระบบความร้อน ซัดขนาดนี้ความร้อนต้องฮีทละนะครับ นี่ความร้อนดีครับ ความร้อนครึ่งเดียว โอเค ความร้อนครึ่งเดียวนะ ราคาหลักหมื่นครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้า แน่นอน คันนี้คุ้มแน่นอนครับ จบแน่นอน โอเค ระบบเบรกดีครับ นี่ครับ ระบบเบรกดีมากลูกค้า ระบบเบรกดีมาก เดี๋ยวผม test ระบบความร้อนให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผม test ระบบแอร์ให้อีกทีนึงนะครับ ลูกค้า นี่ครับ นุ่มนวลมาก โอ้โห ขับขึ้นมารอยต่อไม่มีเลยนะครับสำหรับรถสปอร์ต 4 ประตูคันนี้ครับ ผมขายอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นครับ รหัสเครื่องยนต์ SR 20 2000 cc ครับ เกียร์ออโต้สมบูรณ์ เครื่องสมบูรณ์ ตัวรถสวยภายในสวยระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ดิจิตอลค่อนข้างที่จะสวยมาก คันนี้ผมขายอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้า คืนกำไรให้ลูกค้าแน่นอนครับ เข้าเนื้ออยู่แล้วนะครับ ผมโดนเรื่องระบบแอร์เรื่องระบบหลาย ๆ อย่างนะครับ คันนี้เป็นยางใหม่ล้อแม็กของป้ายแดงที่เขาซื้อติดมากับตัวรถคันนี้เลยนะครับ ขัดไฟหน้าให้ใหม่ทำสปาให้ใหม่ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการเลือกซื้อรถนะครับ ขอให้ภายในสวยบอดี้สวยเครื่องดีไม่เป็นไร แต่เอามาทำก็จบนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ ขอให้ไม่ผุไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายแค่นั้นพอครับสำหรับรถก็ใช้ happy แล้วนะครับสำหรับตัวรถมือ 2 โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ 59,000 บาทผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ